1 วันของการไปเป็นพุทธอาสาผู้ที่ทำความดีโดยไม่ผลาญเงินทำอะไรกันบ้างไปดูค่ะทุกคน เริ่มจากขับรถจากพระราม 3นะคะ มุ่งหน้าไปที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดปัญญานันทาราม ตั้งอยู่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่กว่า 70 ไร่เลยค่ะ ก่อตั้งโดยพระพรหมมังคลาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนั่นเองค่ะทุกคน ภายในบริเวณวัดนะคะ ดูสงบร่มรื่นและยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ ขับเข้ามาภายในวัดนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสำนักงานกลางวัดปัญญานันทารามนั่นเอง ส่วนด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นหอระฆังนั่นเองค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาจอดรถนะคะ จอดได้ตามใจชอบเลยค่ะ ลานจอดกว้างมาก ตรงนี้นะคะเป็นเจดีย์ระฆังค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีอนุสาวรีย์พระโพธิสัตว์ด้วยนะคะ สุทธิเมตตาปัญญาขันติ เป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของพระโพธิสัตว์ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้แยมกับพี่สาวนะคะ ก็จะมาทำความดีโดยไม่ผลาญเงินกันค่ะ เรียกง่าย ๆ ว่ามาอาศัยค่าวัดนั่นแหละค่ะ ซึ่งแยมกับพี่เกดนะคะ ก็เป็นพี่น้องแท้ๆค่ะ พ่อเดียวกันนะคะทุกคน และทุกคนก็จะมองว่าแยมเป็นพี่สาวพี่เกดตลอดเลย ซึ่งไม่ใช่นะคะ แยมเป็นน้องสาวสุดท้องค่ะ นี่ก็เป็นทีมงานวิทยากรต้นแบบสันติภาพนะคะ พวกเรารวมทีมกันมาเป็นพุทธอาสา ช่วยจัดเป็นกระบวนการการเรียนรู้ให้กับน้องๆ ที่มาเข้าค่ายคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ จากเราแบ่งหน้าที่กันแล้วนะคะ เราก็จะมาลงงานกันนะคะ แต่ละเซสชันค่ะ วิทยากรทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะคะ เราก็จะมีหน้าที่จัดกระบวนการการเรียนรู้ให้น้องๆ ได้เรียนรู้ คุณธรรมและจริยธรรมผ่านกระบวนการการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ทุกคนสนุกกับการเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้ความรู้กันมากมายเลยนะคะทุกคน บนโลกใบนี้ยังต้องการสันติภาพและความสงบสุข ขอบคุณทุกๆ โอกาสที่ทำให้เราเจอกันนะคะ พบกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย